เตรียมมาเลยเตรียมพร้อมเลยเตรียมผ้าขนหนงขนหนูเตรียมเสื้อมาเตรียมถุงยางมา
ครับ เฮ้ย
ถุงยางไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
อ๋อไม่ต้องเหรอ นี่ขอโทษนะถ้ากลับบ้าน
พี่ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่อ๋อ
เฮ้ยอันนี้รองเท้า
ถ้าเกิดว่าเจอฝนเราก็ไม่กลัวนะวันนี้
ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวครับผมเตรียมมาแล้วผมรู้เลยว่าผมมารายการนี่มารายการของคุณนี่ผมต้องเตรียมมาเลยเตรียมพร้อมเลยเตรียมผ้าขนหนงขนหนูเตรียมเสื้อมาเตรียมถุงยางมา
เตรียมมาแล้วนะ ครับ เฮ้ย
ถุงยางไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
อ๋อไม่ต้องเหรอ
ถุงยางชีพได้
ใช่อ่า
เออถุงยางเออ
ไปทางนั้นไปทางนั้นซะแล้วนิวเขาเขาไม่เล่นนะทางนี้
ทำไม
เอาไม่เล่นนะ
เขามีครอบครัวแล้ว
มีครอบครัวมีลูกสองแล้ว
ผม
โอ้
ผมก็ไม่เล่นละผมไม่
เพราะว่า
เฮ้ยผม
เพราะว่า
มีแฟนแล้ว
ผมคิดว่าคุณจะเล่นนะ
มีแฟนแล้วไม่ได้เขาไม่ได้แล้ว
ผมไม่ ผมไม่อยากแวะไปอะไรพวกนั้นเลยละ
อ่ามาหล่อเลยตายแล้ว
นี่ นี่ นี่
เพื่อนๆสามารถดู อี พี อื่นๆนะครับของรายการแท็กเพื่อนเที่ยวนะครับได้ที่นี่เลยนะครับตรงนี้เลยฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบการท่องเที่ยวชอบการผจญภัยแบบนี้นะครับเจอกันแน่ๆฝากติดตามด้วยครับ
เชียร์เต็ม max กับโมโนแม็กทวงแพ็กเกจสุดคุ้มเชียร์กระหึ่มโลกสะใจกว่าครั้งไหนๆ Get ready Get Monomax มันแน่เร็วๆนี้